ก็เลย ออกจากทางโน้นร้อนตั้งแต่หิมะตก ก็เลยพยายาม ดื่มน้ำ แต่ก็เอาไม่อยู่ พอนั่งเครื่องมาเนี่ยก็จามน่าดูเลย พอลงซานฟรานซิสโก โอ้ คุ้มค่ากับราคาถูกจริงๆเดินตั้งแต่ประตู50ถึง78เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงใหม่ ปรับปรุง อาคารเส้นใหม่ ฉะนั้นสวยงามแต่ว่าเดินน่าดู มารอมาถึงก็ เที่ยงครึ่งกลางคืน ก็รู้สึกว่าดูกายดูใจอาการไข้ก็ขึ้นทันที เมื่อเช้าพอดีโยมนิกิพาไปฉันเสร็จ มาก็ชงยา ก็นอนฟังเทศน์ ทีนี้จะมาสวดมนต์ด้วยก็สวด ขึ้นเสียงแล้วมันเหนื่อย อาจจะทำให้คอช้ำอีกก็เลย โยมสวดจบก็จะค่อยมาร่วม อนุโมทนาบุญในวันนี้ ฉะนั้น เรื่องร่างกาย เรื่องจิตเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือเป็นกฎอนิจจัง ทุกขังอนัตตา นั้นเวลาที่เรา พบสิ่งใดในชีวิต เรื่องกายเรื่องจิต เรื่องปรากฏการณ์ เรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามา ถ้าเรา นำขึ้นสู่ไตรลักษณ์ ได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตา เสีย เราก็จะ มองเห็นความจริง อย่างเคยสบายก็ไม่สบายได้ ขณะเดียวกันเคยไม่สบายเดี๋ยวก็สบายได้ ก็มีโอกาสได้ นี่ก็คือ ระบบของอนิจจัง นอกจากนั้น เรื่อง ของจิตใจ จิตใจดี บางทีก็เปลี่ยนเป็นไม่ดี มีความรักมันก็มีความชังได้ ทุกอย่างก็มองว่าเป็น กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้ในกฎ อนิจจังทุกขังอนัตตานี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชี้ทาง คำว่าทางหรือชี้มรรค ทางหรือมรรค หมายถึงว่าวิธีการ ที่จะอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตา
เจริญพร
อย่างไรให้ดี อยู่อย่างไรกับอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้ตรงให้ดี การอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ตรง ให้ดีให้ถูก ก็จะพออยู่กันได้ เพราะว่ามันต้องเป็นไปตามกฎ เช่นเกิดแก่เจ็บตาย ทีนี้ทำยังไงระหว่างนี้ จึงจะอยู่อย่างเข้าใจแล้วก็ยอมรับ ฉะนั้นท่านจึงมีบท ในการที่จะให้ท่องว่า สัตว์ทั้งหลายมีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ คือแก่แก่ก็เป็นผลของไตรลักษณ์ ฉะนั้นถ้าพบความแก่แทนที่จะแก่ไปสะดุ้งไปกลัวไปตกใจไป ตลอดทาง ดูกระจกทีสะดุ้งทีก็หนักเหมือนกันกว่าจะตาย ฉะนั้นท่านบอกว่าธรรมดาธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กระซิบบอกไว้เรื่อยอนิจจัง ธรรมดาธรรมดาแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดาเช่นการป่วยเป็นธรรมดา เมื่อเหตุปัจจัยให้ป่วยก็ป่วย ก็ป่วยกันหนักแหละที่วัดพุทธธรรมก็ ป่วยกำลังลามกัน อาตมาก็พยายามหลบๆด้วยการดื่มน้ำร้อนแต่เอาไม่อยู่เหมือนกันพอน้ำร้อนกับหิมะมาปะทะกัน มันกลายเป็นร้อนใน อย่างนั้น แต่ฉะนั้นความเจ็บก็มีเป็นธรรมดาเพราะมันมีเหตุปัจจัย ให้เจ็บ แล้วก็จนถึงความตายเป็นธรรมดาความตายนะคนตายนี่ก็ไม่รู้ตัวเท่าไหร่ว่าเป็นทุกข์ แต่ว่าทุกข์ก่อนจะตายหรือทุกข์เมื่อคิดถึงความตายตรงนี้ทุกข์มาก บางคนจะทุกข์มาก ที่คิดว่ามันคงจะตายแน่อะไรต่างๆแต่บางคนก็ทำใจได้ดี รอรับความตายแบบสงบก็มีอันนั้นเรียกว่า อยู่เหนือความตาย คำว่าอยู่เหนือก็คืออยู่เหนือพิษของความตาย เช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้น อยู่เหนือพิษความตาย หรือว่าต้อนรับความตาย ต้อนรับความตายอย่างสงบ เช่นมีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่ง วัดสามไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรียกว่าท่านมหาจันทร์เหมือนกันเขาเรียกสั้นๆท่านเป็นวีรกรรมสอบเรียนธรรม9ประโยค21ปีจึงจะได้ เป็นคนที่ขยันไม่หยุดเอาจนได้ และท่านก็จะรักการสอนบาลีมากเป็นคนมีสุขภาพดี เมื่ออายุ84ก็ยังเดินปราดเปรียว อยู่มาวันตายของท่านเนี่ย วันนี้รู้สึกว่าอึดอัดว่างั้นฉันข้าวเสร็จแล้ว ไม่สามารถจะสอนหนังสือได้ ก็เลยไปโรงพยาบาลข้างวัดเดินไปด้วย ไปโรงพยาบาลทีนี้ ท่านอาจจะมีพลังจิตอะไรของท่านที่ดีก็ได้ที่ หรือว่าเป็นบุญ เป็นความตายของพระที่ทำดีมา หมอบอกว่า โอ้อาจารย์ ไปตรวจปั๊บเป็นปอดบวมหรือเป็นอะไรอย่างแรงของกันนะ จะต้องเข้าห้อง ICU ท่านบอกโอ้ไม่ต้องไม่ต้องมา เดี๋ยวนิมนต์พระมาดีกว่าของนั้นมาสวดให้ฟัง เขาก็จัดห้องให้ท่าน แต่พระทั้งวัดก็ไปกันแหละได้ข่าวว่าหนัก ก็สวดโพชฌงค์ก่อนนะกะให้ฟื้นนะโพชฌงค์ โพชฌงค์เสร็จก็กรวดน้ำด้วยท่านนั้นว่า อิมินาบุญญกรรมเมนะ ท่านก็นอนไหว พออิมินาจบท่านก็มรณภาพไปตามเสียงนั้นเลย ท่ามกลางสงฆ์ทั้งหมด ฉะนั้นที่ว่า นิมนต์พระสวดโพชฌงค์เนี่ยโยมอย่าคิดว่าต้องรอด หมายความว่าให้เห็นธรรมให้เห็นธรรม อาตมาเคยเสียชื่อหลายครั้งเขาพาไปสวดโพชฌงค์แล้ว ส่วนใหญ่ก็อีกชั่วโมงหนึ่งก็จะลาอาตมาไปทุกคนเลย เลยก็บอกอย่าให้ดร.จันยาเข้าใกล้ตายเรียบ ที่จริงมันไม่ใช่นั้น มันเป็นธรรมมันเป็นธรรมะมันเป็นการให้ธรรมะ ให้สติแล้วก็ส่งกันไปแบบสงบสงบ ที่ถ้าเราเคยเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันเหมือนกับว่า ช่วยกัน มีฟื้นอยู่คนหนึ่งไงนั่งยิ้มอยู่ใช่สวดหลายรอบ คนฟื้นก็มีใช่อันนี้หนักเหมือนกัน ส่วนมากถ้าขนาดนี้ผมสวดแล้วไม่ค่อย คืนอยู่คนเดียว คืนอยู่คนเดียวใช่ใช่ โยมจุไรพาไปสวดตอนนั้นโพชฌงค์เกินใช่ มีรอดเหมือนกัน
เลยรอดชีวิตมาได้ เลยไม่รู้จัก
แกเวลาโยมแกสลบแกจะพูดธรรมะหลวงพ่อพุทธทาส ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทันทาเรทันทาเร แปลว่าไหลเรื่อยตอนนั้นแกฟังธรรมะเรื่องนี้เยอะมาก <laughs> เลยอยู่แต่ธรรมะทั้งหมดเลยกับพันธมิตรว่าใครเอาน้ำนปชมาให้กูกินอย่างนั้น <laughs> จะละเมอไปอย่างนปช น้ำนปชฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันว่าเป็นยังไง
อาจารย์ช่วยชีวิตไว้
<laughs> เนี่ยเห็นไหมยังดีมากกับสมอง ฉะนั้น ของเราที่พระพุทธเจ้าตรัสกันนะว่า ถ้าคบกับตถาคตแล้วผู้แก่จะพ้นจากความแก่ ผู้ที่เจ็บพ้นจากความเจ็บผู้ที่ตายพ้นจากความตายเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าหนุ่มขึ้นมาทันทีที่ฟังเทศนะไม่ได้หมายถึงว่างั้นนะ ไม่ได้ว่าพอฟังเทศจบหนึ่งการงอกหายวุบไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าไม่กลัวแก่อยู่กับแก่แบบไม่สะดุ้งอย่างนั้นที่แก่พ้นจากความแก่ ที่เจ็บพอคนเจ็บก็บอกอ๋อ พระองค์สอนไว้ว่าเป็นธรรมดา ก็เหนือความเจ็บเหนือเพราะความเจ็บมันมาทำอะไรไม่ได้ ที่พอถึงเวลาจะตายก็เหนือความตายหรือว่าไม่กลัวมันอีก อันนี้ความหมายทางธรรมเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจทางธรรมมาดูวัตถุนี่มันไม่ได้ตรงนี้ภาษาธรรมเลย แล้วก็มีแก่จะพ้นจากความแก่ในพระองค์ตรัสอย่างนั้นมีเจ็บพ้นจากความเจ็บมีตายพ้นจากความตาย ก็คงจะต้องวงเล็บไปนิดหนึ่งว่า พ้นจากความกลัวตายนั่นนะพ้นจากอำนาจของความกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายนะพ้นจากอำนาจของสิ่งนั้น ฉะนั้น การที่สอนให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็หมายถึงว่าไม่ได้สอนให้หนี ไม่แล้ว มีพระเคยเข้าใจผิด ฆ่าตัวตายกันไปเยอะเลยผลัดกันเชือดคอ เพราะเห็นว่าชีวิตไม่เที่ยงใช่ไหมสมัยโบราณสมัยพุทธกาลเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าเห็นโทษของขันธ์แล้วฆ่าซะเลยไม่ใช่อีกเพราะนั้นความเห็นผิดที่เคยมี แต่เพียงแต่ว่าอยู่นั่นแหละอยู่ได้ขันนี้แหละ อยู่ได้ขันห้านี้ดูแลกันไป บริหารกันไป ดูแลด้วยความรักความผูกพันด้วยนะไม่ใช้ งานแบบหนักหนาสาหัสอะไรทำนองนี้ ฉะนั้นการที่เราพบเรื่องอะไรแล้วก็ พิจารณาธรรม ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุด ของการใช้ธรรมะเข้ามาพัฒนาชีวิต เพราะฉะนั้นก็จะ ให้ธรรมะกับญาติโยมทั้งหลายเพียงแค่นี้ ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าถึงธรรม ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สุขชื่นฉ่ำร่มเย็น ได้พบความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายและจิต เธอ